พี่พีฉีดยาด้วยนะ
เดี๋ยวเขาฉีดให้หน่อย ถนัดเลย
หนูต้องไม่ทำสีผมอีกอ่ะ มันเศร้าเกินอ่ะ
hair serum ใช้อย่างนี้นะครับก็คือ ใช้ตอนผมเปียกๆก็ได้หรือตอนผมแห้งก็ได้แต่ถ้าแนะนำนะก็คือหลังสระผมเสร็จ ก่อนเป่าไดร์เป่าผมก่อนที่จะโดนความร้อนทาเซรั่มลงไปก่อนบีบไม่ต้องเยอะนะครับบีบแค่สัก1จึ๊กหรือ2จึ๊กเต็มที่เนาะ
ฉีดยามาเองจริง
แล้วก็
ลอง
ทาให้ทั่วหัวแล้วก็ไดร์เป่ามันจะแห้งไปพร้อมกับผมเลยครับแล้วมันจะดูไม่ออกเลยว่า มี oil อยู่บนหัวมันจะไม่มันเลยจริงมันใช้ดีจริงลองดูนะครับ
ดูนะเดี๋ยวต้อง
เออเออ
ฉีดยาอะไร
<laughs>
ไม่แม่หนูว่าไปสระผมมาผิดสี
คน
คือตัวสบู่แชม
เอออันนี้ตลกจริง
อันเนี้ยคือที่สระผมอ่ะหนูว่าจะต้องใส่อีกสีหนึ่งแต่หนูว่าไปสระอีกสีหนึ่ง พี่เก่งเห็นยังว่าผมหนูเป็นสีไหน
สีเขียววันเนี้ย
ไม่เพราะว่า
ด้านในเป็นสีฟ้า
ทำไมอ่ะ
โทษนะทุกคน
เขาไปใช้แชมพูที่ใช้กับผมสีเทา
นี่ เห็นยัง
เขาต้องใช้สีม่วงฉันจะบอกเขาว่าสีเทากับคิว
น้องแก้มซ่อนไว้
เออเขาใช้แชมพูผิดสีคือเขาไปใช้
ดูดิ
ปกติคุณก็จะไม่เชื่อง่ายๆเขาต้องอ่าน
แชมพูกับผมทำสีเทา มันก็เลยมาฟอกเขียว
แล้วใครได้ใช้
ก็
จุ๋ม
ฉันกับคิวไง
อ้าวเหรอ
กับคิวเป็นคนบอกให้หนูใช้
คิวอ่ะ
พี่หนูบอกว่าต้องใช้สีม่วงหรือสีเงินพี่จุ๋มกับคิวบอกว่าใช้สีเงิน
เทา เออ
แล้วพอออกมาเป็นสี
ไม่ปกติคุณไม่เชื่อใครง่ายๆนะคุณต้องอ่าน
พี่เกะ
แล้ววิ่งกรี๊ดออกมาเลยพี่จุ๋ม
ก่อน เออคุณตะโกนเสียงดังที่ต้อง
ผมหนู
ตุ๊กแกฉันสะดุ้งนึกว่าตุ๊กแกเข้าห้อง
แล้วคิวเป็นสีอะไร ที่หลอกเป็นสีฟ้าเหรอ
สีเขียวไอ้ยสีฟ้า
เออ
ต้องม่วงจ้ะจริงหนูโดนวางยา
แล้วไม่มีใครอ่านเลยเหรอ
ก็ไม่มีใครอ่านเลย
แม่ หนูอ่านแล้วหนูก็คิดว่าหนูคงต้องใช้สีเทามั้งหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แต่จริงๆมันกูใช้สีเทาถูกแล้วนะ
โอ้โห
ใช่ไหมเหมือนตอนนั้นเขาบอกว่าสีเทาต้องฟอกสีเทาแต่ผมคุณบุ๋มมันเป็นบลอนด์
เออ เทาใช่มันเทา อ๋อ
มันออกเหลืองไง
ใช่
เขียว
มันออกทอง
ใช้ผิดใช้ไปขวดสีเทา
เออ
ทุกคนใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมเนี่ยที่หนูแอบไว้ที่หนูบอกว่า
กับผมสีเทา
เฮ้ย
แอบ
สวยมาก
เห็นไหม
ใช่ผมก็บอกอย่างนี้
สวย
เป็นไฮไลท์เห็นไหม
มันไม่ใช่ไฮไลท์มันเป็นเสียตรงนี้มันเป็น
พรุ่งนี้
นี่ไหม
ไม่เป็นไรน่ารักอยู่เลย
เฮ้ยเป็นเยอะอ่ะสีสวย
ไฮไลท์สีฟ้าเขาบอก
ต้องม่วง
ผมคุณมันไม่ได้ออกทำมันออกทองมน
เธอดูนะ ข้างบนทอง ข้างหน้าฟ้า ด้านในฟ้า
มีเขียวด้วย
ปลายผมเขียว โอ้ my god
เดี๋ยวนะทุกคนเห็นหรือยังครับว่าการเลือกแชมพู
ดู
ที่ใช้สระกับผมทำสีต้องเลือกให้ถูกนะไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ดู ดู คือ โพนี่
เออใช่ใช่เหมือนม้าโพนี่ใช่
คือเลยคิดว่าทำเป็นสีสายไหมไปเลยไปทีเดียวให้มันจบ
จะสวยนะหน้าขาวเลยเนาะในกล้อง
จุ๋ม
เพิ่มแสง ให้แต่เพิ่มแสงให้หน่อย
จุ๋ม แล้วหนูต้องแก้เป็นสีอะไรใครรู้บ้างคะ
ล้างสีเลยเขาบอก สีเดิมก็ล้างสีเดิม
ฮะ เขาต้องแก้เป็นสีอะไรอ่ะ
ช่างเขาเก่งเลยแล้ว
คุยกับช่างดีกว่า
เจเฮโอเจเฮ
โคตรสงสารช่างเลยตอนเนี้ยช่างต้องเอามือทาบอกแล้วบอกว่าแบบ
คุยไปเรื่อยๆนะยอดจะขึ้นแล้ว
ไม่เราปิดตะกร้าไหมครับจะได้คุยอะไรก็ได้ บุ๋มพร้อมปิดตะกร้าหรือว่าบุ๋มจะคา
ไม่เป็ด
อ๋อบุ๋มจะคาตะกร้าไว้เนาะ
คนยังซื้อเรื่อยๆอยู่เลยเมื่อกี้
แป๊บนึงนะ
ทุกคนว่าไง
แต่ไม่แต่ตะกร้าตัวที่เป็น flash sale เอาออกหมดแล้ว
แต่ว่าตัว
เดี๋ยวตะกร้าหลักคือ 990
ออทอยก็คุ้ม
ก็ยังใช่ก็ยังคุ้ม
ก็คุ้มกว่า
ยังคนยังซื้อเรื่อยๆ
ฟ้าต้องล้างฟ้าต้องล้างด้วยอะไรนะแม่
โอเจเฮเก่งอยู่แล้ว
หา แล้วทำไมไม่ออกให้หนูทำสีอะไรอ่ะ
ร้านเขามีวิธี
หนูไม่เอาผมสีม่วงแน่นอนไม่งั้นลงแดงเลยแล้วแดงแก้ยากก็คือไปต่อไม่ได้แล้ว
รอผ้าแดง
ถ้าถามเขาก่อนถ้าบอกเป็นแดงก็เอาสีเดิมเนี่ย
ลงสีน้ำตาลค่ะแล้วตรงนี้สีฟ้ามันจะหายไหมแม่ คือตรงนี้มันฟ้าแบบ
รู้แล้วถ้าเขาแก้ไม่ได้เขาจะทำอะไรให้คุณบุ๋มเขาจะทำไฮไลท์ให้คุณบุ๋ม โอ้ไปทำไฮไลท์เขาทำไฮไลท์สีสวย
หยุดฉันไม่เชื่อคุณแล้วคุณเงียบไปเลย จุ๋มกับคิวจะเป็นคนที่บุ๋มไม่เชื่อแล้วตอนนี้หยุด
ไม่จริง
เนี่ยแล้วบุ๋มต้องซ่อนมันไว้เนี่ย
ล้างสีของน้ำตาลขาว
ซ่อนกลิ่นไว้อย่างเงี้ย คือถ้าสีมันเท่ากันมันโอเคดูดิถ้ามันเท่ากันมันโอเคแต่เนี้ยพี่เก่ง
กระแส
โหนี่สุด
โอ้นี่
ๆใช่หนูว่าไฮไลท์ไม่ได้ผมน่าจะขาดจริง เพราะว่ามันอ่อนแอแล้ว หนูก็เลยบอกว่าตัวทำผมอะไรก็ได้ให้มันซ่อนไว้ ปิดบังทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เอาไว้ ตัวก็เลยบอกว่าได้แม่
เราว่าสวย
จริงไม่ถึง
ให้ช่างดีกว่าเขามีตัวล้างสีใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวแต่มันจะล้างออกใช่ไหม
เรา ไม่ออก
แต่หนูก็แค่สระเองนะ
สินค้า มาค่ะ
มันบางทีมันลองเอง
วันนี้หนูอยู่ในห้องน้ำหนูคิดว่าหนูจะเป็นลมหรือเปล่า
คนจ่ายตังค์ด้วยนะก่อนที่ flash sale จะหมดแล้วก็
แต่ว่า บางคนก็มากกว่า
โปรจะหมดนะคะทุกคนค่ะ
มันจะเป็นว่ามันจะแตกต่าง แต่มันดีกว่า
ฝากด้วยนะคะ อุ้ย
คุณคิดได้ถึงเส้นเลือดของมันทำงาน
ทำไมโบข้างนี้ของตัวมันยาววะพี่จุ๋ม
เมื่อกี้ตัวถักนี่วะดึงแน่เลยเพราะ ดึงไปทางนู้น
ใช้ยาสีผมสีม่วงล้างสีนี่แหละไม่ได้หนูลองแล้วเมื่อเช้าไม่ออก หนูก็เลยเอาสีเทาลงให้มันเขียวทั้งหัวไม่งั้นแล้วมันแหว่งกว่านี้อีกนี่มันดีขึ้นแล้วนะพี่เก่งพี่จุ๋ม ตอนแรกอะเป็นปลายเขียวอย่างเดียวตรงเนี้ย ทองแล้วตรงนี้ฟ้าอันนี้คือดีขึ้นแล้ว คือตอนแรกเมื่อคืนแย่กว่านี้เยอะเลย เดี๋ยววันนี้จะสระแบบสระแชมพูสระผมธรรมดา
V2
หรือนี้ต้องตัดปลายมันเหรอพี่จุ๋ม
ฮะ
มันดึงทางนู้นได้ไหม
ฮะฮะฮะ
มันดึงทางนู้นได้ปะ
ตัดไปอะไรคะ
ปลายโบค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ไหนมันดึงให้
นี่แหละที่หนูซ่อนกลิ่นไว้วันเนี้ย
อ๋อ ตัวเขามัดไว้นี่ไง ไม่ใช่ตัวช่างเขา
สระไป2 สัปดาห์แล้ววันที่6มันสระ2 สัปดาห์ไม่ได้เพราะว่าวันที่6อ่ะหนูไป
ทำงาน
รายการไง เศร้าปะคุณปิตะกร้า999น้องแก้มยัง คืนนี้ไม่ต้องสระใช่หนูจะป่วยแล้วหนูไปสระพรุ่งนี้ที่เดียวดีกว่า
ฮะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ
พรุ่งนี้ผมจะเข้าบ้านก่อนหรือว่าอะไรนะ
ไม่เดี๋ยวให้ไปส่งหนูแล้วก็ค่อยไปส่งพี่จุ๋มหนูต้องไปธนาคารเพราะว่ามันมีเป็ดเข้าร้านไม่ได้อยู่ละ
แวะไปร้านเลยใช่ไหม อืม อ๋อวะ อุ้ยผงแก้ของคุณผมพังแล้ว
พรุ่งนี้หนูขึ้นกี่โมง
ตุ๊กตาถ้าขึ้นทัน สระผมเสร็จแล้วรีบกลับมาแต่งหน้าแล้วขึ้นเลย
งั้นเดี๋ยวพี่ให้ป้า standby เนาะเอาพี่ต้องเคลียร์อย่างนี้
ยาสระผมผิดแบบนี้ย้อมกลับมันจะเป็นหม่น หักล้างได้ยา สระม่วงทับหนูอ่ะใช้ยาสระม่วงทับแล้วค่ะมันไม่หายตรงเนี้ยหนูขยี้แล้วหนูก็ทิ้งด้วยไม่หาย ช่างมันเถอะ แล้วหนูสาเตรียมชุดที่จะไปฮอลลีวูด เกมในไว้อย่างดีเตรียมเลย พรุ่งนี้ไลน์อาร์ทอนไหมถ้าสมมติว่าทำผมเสร็จเร็วนะเพราะว่าหนูต้องไปทำผมไงตอนแรกหนูกะว่าจะไปไลน์อาร์ทอยขยันไหมหนูก็ขยันนะพี่ภูมิใจ
เซตรวม2 นาทีสุดท้ายนะคะพี่จุ๋ม
ใช่ขยันมากเลยค่ะ ภูมิใจในตัวบุ๋มมากเลยค่ะ
เซตรวม2 นาทีสุดท้าย
พี่ ตัวบุ๋มไหม
เซตรวม2 นาทีสุดท้ายนะคะทุกคนจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
กำลังจะปิดแล้วจ้า
เพราะว่าเราจะปิดแล้วนะคะใครที่จิ้มไว้รีบจ่ายตังค์เลย
บุ๋มไม่สระผมได้ไหม
ได้
โปรมีแค่วันนี้วันเดียวนะคะ
ถ้าสระแล้วสีเปลี่ยนอีกนะ ถ้าสระแล้
เมื่อเช้า
ไม่
วสี
หนูสระแล้วหนูสระจนจะเป็นลมอยู่ในห้องน้ำมือเหี่ยวเลย
ซื้อ ถือว่าพลาดนะคะทุกคนคุมพี่มัดไม่ได้
จริง
พลาดเหมือนที่จุ๋มบอกหนูอะ
จริง
ว่าให้หนูใส่สีเงินอะ
ไม่
ไม่ซื้อถือว่าพลาดนะคะทุกคน
แล้วเมื่อเช้าพอใช้สีม่วงแล้วมันเป็นไง
มันก็ดูดิมันก็เนียนขึ้นแล้วพอมันไม่ไปตรงนี้ไม่หายหนูก็ไปสระสีเงินอีกรอบนึง
ใครมีแฟนนะทุกคนซื้อเอาตะกร้า 5
แล้วพอมันไม่หายหนูก็ไปสระสีม่วงอีกรอบนึงคราวนี้สีคือติดเต็มหัวแล้วเนี่ย
เซรั่ม 100 ml ขนาด100 ml ใหญ่มาก
อ๋อตอนที่พี่จุ๋มโทรที่โทรถามพี่จุ๋มอะน้องยังไม่ลงมาคือง่วนอยู่กับผมเนี่ย
ใช่
ตอนไหนนะคุณบุ๋มบอ
ตอนที่โทรหาพี่จุ๋มอะ
หนูสระผมก็เหนื่อยแล้วหนูขึ้นต้องหลับอีกรอบหรือว่าหนูสระผมนานหนูเลยป่วย
สบู่มีโปรไหมมีค่ะซื้อ1 ได้2นะคะซื้อ1ได้ 2
น่าจะใช่
พี่เก้พี่จุ๋มหนูสระผมนานหนูเลยป่วยตอนเนี้ย
หืม
หนูสระเป็นชั่วโมงพอสระเราก็ล้างแล้วก็เอาใหม่แล้วก็สระ 3-4 รอบอะ
พี่จุ๋มบอกว่ายังไม่ลงมาจริง
พี่จุ๋มบังอะ ฮะ
จริงจุ๋มดูมีความสุขด้วย
อะไรนะพี่จุ๋มบังอะไรอ๋อบังคุณบุ๋มเหรอบัง
เขาแบบคุณบุ๋มคือทำไงรู้ป่ะนี่พี่เก่ง
พี่จุ๋มบัง
คุณบุ๋มแต่หน้ายิ้มเหมือนแบบนางมาลาย
เออ ใช่วันนี้ก็เหมือนกัน
คุณบุ๋มโถยแล้วทำยังไงคุณบุ๋ม
วันนี้โทรมาพี่จุ๋มยังไม่ลงมาเลยอ่ะ
ผมฉันบอกว่าคือผมคุณผมเปลี่ยนสีป่ะต้องไปทำ
ทำไมเสียงวันนี้จุ๋มอารมณ์ดี ยังไม่ลงมาเลยอะตัวมาแล้ว แผนเธอนี่เอง
ใครมีปัญหาผมเสียผมแห้งนะคะเซรั่ม IOU เลยค่ะ
จุ๋มทำขายของกบเกลื่อน
<laughs> พักก่อนค่ะ อะไรนะ จุ๋มคิวบางยา
หรือว่าอันนี้จะเป็น secret
จุ๋มอย่าวาง
มีความเป็นไปได้ไหม
ทุกคนไม่ยอมจ่ายเงิน
ไม่ตอนนี้โปรมันหมดแล้วครับ
อ๋อ
มันไม่มีโปรแล้ว ตอนนี้มันเป็นราคาปกติแล้ว
ต้องซื้อเดี๋ยว
แล้วก็ยังมีเหลือโปรที่เป็น
อ่ะคอย
โปร990 ที่ มี art toy เนาะ
เมื่อเช้าพี่จุ๋มก็หัวเราะฉ่ำนะจุ๋ม
อะไรนะ
เดี๋ยวเจอกัน
ไม่ขำตอนคุณวิ่งมาพี่จอมอย่างเงี้ยตกใจ
ตะโกนแหกปากตั้งแต่ในห้องเลยตะโกนลั่นเลย
แล้วพี่สะดุ้งพี่ว่าจะฟังไอ้อะไรนะเพลงกล่อมนอนน่ะแล้วก็สะดุ้งขึ้นมา
พี่จุ๋ ม
กำลังจะแบบเพราะนอนไม่หลับไง
แล้วพี่พีทำอะไรวิ่งถ่ายคลิปตามจะบ้า
คุณวิ่งก็วิ่งคุณวิ่งนะ
ไม่ใช่แล้วแบบ <laughs> ตลกมาก
ชีวิตติดคอนเทนต์สุดๆ
ไม่มันตลกกินคุณวิ่งมา แล้วผมว่าพี่โจมผมหนูเปลี่ยนสี
นี่คิวจำได้ยังเนี่ยผลงานคิวเห็นไหม
คิวผมคุณผมเปลี่ยนสี
เนี่ยผลงานคิวเห็นยังอะคิวดูนะ
ก็ว่าอยู่คิวไม่มา
เดี๋ยว ไปเอา
เนี่ย
วันนี้
ข้าวเหนียว
ผลงานคิวเห็นยัง
ไม่ก็ว่าอยู่ไอคิวไม่มา
ใช้สีไหนซ่าคิวบอกว่าใช้ขวดสีเงินนี่ไงคิวกับจุ๋มผลงานคิวกับจุ๋มนี่ไง แล้วตอนแรกหนูจะไม่หามาใส่เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าหนูอ่ะ ชอบสีที่หนูไปคุยแซบโชว์มาก
ไม่ไหวนะ
หนูไม่อยากได้สีน้ำตาลเข้ม เซ็ต999ได้ art toy ไหมได้ค่ะเซ็ต999อ่ะตัวได้ art toy พี่เก่งยังไม่ปิดอีกเหรอ
ปิดไปแล้ว
พี่เก่งปิดตะกร้าหรือยัง
ฮะ
ยังไม่ปิดเลย
กี่ตะกร้าแล้วพี่เก่งดูสิ
ฮะ
ยังไม่ปิดเลยเก่งยังไม่ยอมปิดเลยนี่ยังไงยังปักมือ
กี่ตะกร้าแล้ว คิวบอกค่ะตอนก่อนออกแล้วจุ๋มก็พูดเหมือนกันสองคนค่ะพูดว่าขวดสีเงินค่ะ
คิวว่าใช่นี่แหละ
ฉันบอกว่าต้องใช้ขวดสีไหนอ่ะคือไม่รู้เรื่องเลย
สีเงินนี่แหละคิวออกอย่างเงี้ย
มีพิซซ่านะพี่จุ๋ม
ฮะ
กินพิซซ่าตอนนี้เหรอ
แม่ บอกว่าเอามาให้ทุกคนกิน
เดี๋ยวเราไปอุ่นกันค่ะ
พี่แกงกี่อันแล้วอ่ะ
พี่หิวข้าวแล้ว